สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับอาร์เซนอลกับสปอร์ติ้งยังคุยกันต่อ ในส่วนของเงื่อนไขโบนัสดีลยูโคเรสนะครับ อาร์เซนอลกับสปอร์ติ้งลิสบอนครับยังคงเจรจากันอย่างเข้มข้นนะในดีลของวิกเตอร์ยูโคเรสหลังทั้งสองทีมครับมีความคิดเห็นต่างกันในเรื่องเงื่อนไขโบนัส สิบ ล้านยูโร ฟราบิซิโอ โรมาโน่ครับนักข่าวคนดังก็รายงานความคืบหน้าในดีลวิกเตอร์ยูโคเรสว่าทั้งสองสโมสรยังไม่สามารถตกลงกันได้ในเรื่องเงื่อนไขโบนัส สิบ ล้านยูโรหลังการเจรจารอบล่าสุดที่กรุงลอนดอนโดยมีทั้งตัวแทนของสโมสรและก็เอเย่นเข้าเข้าร่วมหมดเลยนะครับ สปอร์ติ้งลิสบอนครับยอมรับค่าตัวที่ เจ็ดสิบสามจุดห้า ล้านยูโรแบ่งเป็น ค่าตัวก้อนแรกนะครับ หกสิบสามจุดห้า ล้านยูโรแต่ยังไม่โอเคในส่วนโบนัส สิบ ล้านยูโรเพราะต้องมีเงื่อนไขที่เป็นไปได้ง่ายการันตีเงินเพิ่มเติมแน่นอนขณะที่อาโบล่าครับสื่อในโปรตุเกสก็บอกเงื่อนไขโบนัส สิบ ล้านยูโรนี้มีเพียง สาม ล้านยูโรเท่านั้นที่ทำได้ง่ายหรือมีโอกาสเกิดขึ้นจริงขณะที่ Sporting Lisbon นะครับต้องการให้โบนัสทั้ง สิบ ล้านยูโรนั้นอยู่ในเงื่อนไขที่เป็นไปได้จริงทั้ง สิบ ล้านยูโร ดังนั้นนะครับการเจรจาของทั้งสองฝ่ายยังคงดำเนินต่อไปเพื่อปิดดีลให้ได้ขณะที่ตัวนักเตะกำลังรอขึ้นเครื่องเดินทางสู่อังกฤษเพื่อรอเข้ารับการตรวจร่างกายกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ อ่าอันนี้ก็ถือว่า เหลืออีกนิดนึงในเรื่องของ เงื่อนไขโบนัส สิบ ล้านยูโรครับ ยังไม่เสร็จสิ้นนะยังต้องรอเจรจากันหน่อยนะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันกลายเป็นว่า เออทุกอย่างมันยังไม่ลงตัวไง ทุกอย่างมันยัง อีกนิดนึงนะอยากให้เป็นไปตามเงื่อนไขทั้งหมดทั้ง สิบ ล้านยูโรแต่กลัวว่าจะไม่ได้ครบ สิบ ล้านยูโรอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวสารของโยเคเรสที่รอมาละ รอจะมาอัปเดตรอจะมาเปิดตัวรอจะมาตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลแต่ยังไม่เสร็จสิ้นทั้งหมดนะครับ ตอนแรกก็ here we go เป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าจบยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารของ จากนั้นของการเรราสกันหน่อยล่าสุด here we go แล้วนะครับราชันทุกข่าวเรอัลมาดริดครับเปิดตัวเซ็นสัญญาการเรราสหกปีนะครับอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับอยู่กับเรอัลมาดริด ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับแถลงการคว้าตัวอันบาโรการเรราสจากเบนฟิก้าอย่างเป็นทางการกองหลังวัย ยี่สิบสอง ปีอย่างการเรราสย้ายมาร่วมทีมใหญ่แดนกระทิงด้วยค่าตัวมูลค่า ห้าสิบ ล้านยูโรภายใต้สัญญา หก ปีการเรราสเป็นส่วนหนึ่งในทีมเยาวชนของเรอัลมาดริดระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ ก่อนย้ายไปอยู่กับแมนยูนะครับแข้งสเปนนี้รายนี้ถูกปล่อยตัวให้กับเปรสตันและกรานาดายืมใช้งานแต่ไม่เคยลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของแมนยูก่อนย้ายไปเล่นให้กับเบนฟิก้าเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ การเรราสเนี่ยช่วยให้เบนฟิก้าคว้า รองแชมป์สูงสุดของลีกโปรตุเกสและเป็นส่วนหนึ่งในทีมชุดทำศึกชิงแชมป์สโมสรโลก แนวรับชาวสเปนรายนี้เป็นผู้เล่นใหม่รายล่าสุดของชาบี อลอนโซต่อจากเทรนอาโน ดีนาเซนแล้วก็ฟรังโกมาสตานตูโอโนนะครับ ในส่วนของแมนยูเนี่ยก็ยิ้มเป้ยๆเลยนะครับแมนยูได้ส่วนแบ่งสะ ได้ส่วนแบ่ง แปดจุดสาม ล้านยูโรหลังการเรราสไปมาดริดนะครับ ล่าสุดครับมีข่าวว่าแมนยูเนี่ยได้เงินเข้าสโมสรราวๆ แปดจุดสาม ล้านยูโรเลยนะหลังรับส่วนแบ่งในการย้ายทีมของอัลบาโร การเรราสที่เบนฟิก้าปล่อยไปให้เรอัลมาดริด ฉะนั้นของมาดริดเนี่ยยืนยันเมื่อคืนแล้วครับว่าบรรลุข้อตกลงคว้าตัวอัลบาโร การเรราสนะครับจากเบนฟิก้าค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโรมอบสัญญา หก ปีขณะที่แมนยูได้ส่วนแบ่งในดีลนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รายละเอียดของดีลถูกส่งให้กับคณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์ของโปรตุเกสนะครับโดยมีการระบุว่า สโมสรเบนฟิก้าได้ตกลงขายสิทธิ์ทั้งหมดในตัวอัลบาโร การเรราสให้กับเรอัลมาดริดเป็นจำนวนเงิน ห้าสิบ ล้านยูโร โดยราชันชุดขาวมีสิทธิ์หัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการจ่ายค่าชดเชยให้กับสโมสรเดิมของนักเตะตามกฎฟีฟ่า การเรราสเคยผ่านการเป็นอะคาเดมี่ของเรอัลมาดริด ราซิ่งเฟโรแล้วก็ดิโปติโบรากอรุญญาทำให้ดีลนี้ต้องมีการหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นเงิน สองจุดห้า ล้านยูโรตามกฎนะครับของฟีฟ่าเพื่อจ่ายชดเชยให้กับสโมสรเหล่านั้นในฐานะผู้พัฒนาเยาวชนโดยเรอัลมาดริดในฐานะผู้ซื้อจะรับหน้าที่จัดสรรเงินส่วนนี้ ขณะที่เบนฟิก้าครับจะได้รับเงินสุทธิ สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรหรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย ห้าสิบ ล้านยูโรเมื่อหักต้นทุน หก ล้านยูโรที่เคยซื้อตัวมาจากแมนยูจะมีกำไรจากดีลเนี้ย สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านยูโรซึ่งต้องแบ่งให้แมนยูเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามเงื่อนไขที่เคยตกลงกันเอาไว้ทำให้แมนยูครับได้เงินไปประมาณ แปดจุดสาม ล้านยูโรจากการย้ายทีมครั้งนี้ของการเรราสครับโอ้โห แมนยูก็หวานเจี๊ยบนะฮะ ฉะนั้นของเอซีมิลานครับประกาศคว้าตัวลูก้าโมดริชอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับตามภาพเลยเนาะสโมสรเอซีมิลานประกาศคว้าตัวลูก้าโมดริชครับร่วมทีมภายใต้สัญญา หนึ่ง ปีบวกออปชั่นขยาย หนึ่ง ปี ปีศาจแดงดำครับเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ชาวโครแอชเป็นเวลา หนึ่ง ปีครับออปชั่นขยายอีก หนึ่ง ปีโมดริชอำลาเรอัลมาดริดที่ค้าแข้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับหลังเสร็จสิ้นภารกิจในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกที่สหรัฐอเมริกา แถลงการก็บอกว่าเอซีมิลานเนี่ยมีความยินดีที่จะประกาศว่าลูก้าโมดริชได้เซ็นสัญญากับสโมสรจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบหก โดยมีออปชั่นขยายสัญญาถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบเจ็ด ลูก้าโมดริชจะสวมเสื้อหมายเลข สิบสี่ ให้กับรอสโซเนรีนะครับผมอันนี้ก็ถือว่า เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดตัวเรียบร้อย ลูก้าโมดริชนะครับอำลาเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการ แล้วก็ไปเล่นกับทีมในฝันตั้งแต่เด็กก็คือ เอซี มิลานนะครับ หลังจากนี้ก็ถ้าหมดกับ เอซี มิลาน ก็น่าจะเลิกเล่นแหละนะครับเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับในถึงเวลาที่เขาต้องแขวนสตั๊ด นี่รอดูได้เลยนะครับผม ไปต่อกันที่ข่าวสารของ นิวคาสเซิลกันหน่อยนะครับโหมเลยครับตอนนี้ว่านิวคาสเซิลนะครับ มีความคืบหน้าอย่างมากนะในการคุยตัวแทนของอูโกเอกิติเก้นะฮะ มีรายงานข่าวจากสกายเยอรมันครับรายงานบอกว่านิวคาสเซิลเดินหน้าในการพูดคุยกับอูโกเอกติเก้กองหน้าที่ทีมให้ความสนใจนิวคาสเซิลครับได้จัดการประชุมกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในเยอรมันตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วรายงานล่าสุดมีการประชุมเพิ่มเติมกับตัวแทนของเอกิติเก้ที่ประเทศออสเตรียซึ่งนิวคาสเซิลครับได้เดินทางไปเข้าแคมป์ฝึกซ้อมก่อนเปิดฤดูกาล มีการพูดคุยเกี่ยวกับข้อเสนอที่อาจจะเป็นสถิติสโมสรสำหรับกองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีอย่างเอกิติเก้แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยประเมินค่าตัวของกองหน้าเนื้อหอมรายนี้ไว้ที่ แปดสิบหก ล้านปอนด์ นิวคาสเซิลครับเคยพยายามเซ็นสัญญากับเอกิติเก้ในปี สองพันยี่สิบสอง แต่ไม่สำเร็จก่อนนักเตะย้ายจากแรงไปอยู่กับเปเชนะครับผม โอ้โหมีความคืบหน้านะครับที่ เจ้าตัวเอกิติเก้ครับสำหรับทางนิวคาสเซิลสาลิกาดงนะครับ แล้วโรมาโน่เนี่ยก็อัปเดตนะครับว่านิวคาสเซิลยื่นแล้วขอซื้อเอกิติเก้เกิน เจ็ดสิบ ล้านยูโรนะครับ โรมาโน่เผยเมื่อคืนครับว่านิวคาสเซิลเนี่ยยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับเพื่อขอซื้อเอกิติเก้หัวหอกอนาคตไกลของแฟรงก์เฟิร์ตข้อเสนอที่สูงกว่า เจ็ดสิบ ล้านยูโร การอัปเดตครั้งใหญ่จากโรมาโน่ซึ่งก่อนหน้านี้ครับรายงานก็บอกว่านิวคาสเซิลให้ความสนใจนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยยื่นไปแล้ว เจ็ดสิบ ล้านยูโรประมาณ หกสิบจุดแปด ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวกองหน้าดาวรุ่งรายนี้นะครับ เอกิติเก้นะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับแฟรงก์เฟิร์ตในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยมีส่วนร่วมกับประตูในบุนเดสลีกาถึง ยี่สิบสาม ครั้งซึ่งเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมเชื่อว่าเขาจะเข้ามาเติมเต็มเกมรุกของทีมได้อย่างลงตัว แม้ตัวเลขที่โรมาโน่รายงานจะไม่ใช่คำพูดโดยตรงจากแหล่งข่าวแต่ก็ใกล้เคียงกับสถิติค่าตัวสูงสุดของสโมสรซึ่งเคยเป็นของอเล็กซานเดอร์ อิซักที่ย้ายจากโซเซดัดมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับค่าตัวตอนนั้น หกสิบสาม ล้านปอนด์และดีลของเอกิติเก้อาจจะทำลายสถิตินั้นลงได้นะ ในอีกส่วนหนึ่งอย่างฟลอเรียน เพนเดนเบิร์กนะก็รายงานบอกว่า นิวคาสเซิลเนี่ยได้เดินทางไปเยอรมนีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อเจรจากับแฟรงก์เฟิร์ตและตัวแทนของนักเตะและมีการพูดคุยกันเพิ่มเติมซึ่งเป็นสถานที่เก็บตัวฝึกซ้อมของนิวคาสเซิลด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับแฟรงก์เฟิร์ตแต่ต้องการค่าตัว แปดสิบหก ล้านปอนด์นะสำหรับเอกิติเก้แต่ทางฝั่งเอ็ดดี้ฮาวและทีมแมวมองของนิวคาสเซิลเนี่ยหวังที่จะต่อรองให้ราคานั้นต่ำลงให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ รอดูได้นะครับดีลของอูโกเอกิติเก้ ฝากด้วยครับสำหรับ U-Score สามหกห้า เอส ครับถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ที่ แอท ยู เอส สามหกห้า ได้เลยอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับกิจกรรมดีๆนะในเดือนกรกฎาคมนะครับ กิจกรรมดีเยอะแยะมากมายนะครับแอดไปที่ แอท ยู เอส สามหกห้า ก็ได้หรือว่า แอท ยู เอ U score สามหกห้า ก็ได้นะครับจนกว่าจะหมดเดือนกรกฎาคมนะครับก็กิจกรรมเพียบพร้อมเลยนะขอบพระคุณมากครับพี่น้องที่รับฟังข่าวสารเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องครับอัปเดตเป็นไปแบบยาวๆเลยทีเดียว